สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี พฤษภ ในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2566 นะครับผม <coughs> ไพ่ที่จับได้ Page of Pentacles ดีนะครับผม ไพ่ใบนี้จะทำนายตั้งแต่เดือน ก่อนเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็5เดือนก่อนเดือนพฤศจิกายน จะเป็น3เดือน4เดือนก่อนเดือนพฤศจิกายนหรือว่า1เดือนหรืออะไรแล้วแต่นะครับผมไพ่ใบที่2จะเป็นการทำนายเดือนพฤศจิกายนไพ่ใบที่3จะเป็นอนาคตถัดจากเดือนพฤศจิกายนนะครับผม3ใบเราจะทำนายรวมไปด้วยเลยในการทำนายพื้นดวงชะตาก็เริ่มทำนายเลยนะครับผม เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย ราศีพฤษภ เป็นดาวการเงินของประเทศดาวการเงินของโลก ราศีพฤษภเป็นดาวที่ จะบอกว่าดาววีนัสหรือเทพีอโฟโรไดต์นะครับผมดาวศุกร์เราเรียกว่าดาวศุกร์นะ หรือถ้าเกิดทางอินเดียทางพวก แขกฮินดูเขาจะเรียกว่า พระแม่ลักษมีนะครับผมเป็นดาวประจำของราศีพฤษภ จะบอกว่าดาวแห่งความมั่งคั่งดาววัวดาวความอุดมสมบูรณ์สัญลักษณ์เป็นวัว เพราะฉะนั้นราศีพฤษภก็จะ เขาเรียกว่าถ้าเราพูดถึงดวงการเงินเช่นว่าเราทายการเงินของโลกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านไหนด้านไหนด้านไหนเกี่ยวกับการเงินการคลังการธนาคารการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านการเงินการคลัง เราต้องทายราศีพฤษภว่ามันไปดูอยู่ตกอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรดาวอะไรไปตกอยู่ราศีพฤษภ การเงินโลกก็จะมีการเปลี่ยนแปลง และราศีพฤษภก็จะมีโชคดีหรือการเขาเรียกว่าเป็นดาวมั่นคงในเรื่องการเงินน่ะ เห็นได้ว่าส่วนใหญ่ที่ผมจับได้เนี่ย ในการทายนิสัยนะเราเรียกว่าทายนิสัยมันจะถือเงินถือเหรียญเป็นเด็กถือเหรียญหรือบางทีได้กษัตริย์ถือเหรียญอะไรพวกเนี้ย จึงบอกว่า ราศีพฤษภ ส่วนมาใหญ่แล้วจะคิดในเรื่องเงินเงินทองทองเก่ง แต่ว่าอย่าลืมว่าวัวมันเป็นลักษณะความมั่งคั่ง จะบอกว่า บางทีดื้อ แต่มันมั่นคง ดื้อในที่นี้หมายถึงว่าบางทีเปลี่ยนแปลงความคิด ยากบางทีไม่ฟังใครแต่ในกรณีที่ไม่ฟังใครเนี่ยข้อดีของการไม่ฟังใครคือ มันมีความมั่นคงในตัว ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงไม่ชอบการ โอนอ่อนตามใครเท่าไหร่แต่บางทีจะบอกว่าความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยจึงทำให้ mindset ของเขาเนี่ยแกร่งในเรื่องของว่าถ้าเขาเชื่ออะไรปักใจเลยเนี่ยและเป็นสิ่งที่ดีด้วยเนี่ย จะดีมากๆเพราะว่า mindset เขาจะแกร่งไม่ใช่ว่าเหมือนราศีตุลนะราศีตุลนี่ใครแบบว่าโอนออนไปทางนู้นโอนอะไรทางนี้พอเลือกไปสีนู้นสีนั้นสีนี้โหเปลี่ยนง่ายเหลือเกิน ก็คือใครพูดขึ้นมาแบบก็ไปใครพูดขึ้นมาทางนี้ก็ไปแต่ราศีพฤษภนี่ไม่นะคือเขาจะมีความชุดความเชื่อของเขา คือใครมาพูดอะไรนี่ยากมากที่ว่าเขาจะเชื่อ เพราะฉะนั้นใครมาโน้มน้าวราศีพฤษภเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อีกอย่างคือพวกปีวัวด้วยพวกปีวัวเนี่ยใครมาโน้มน้าวความเชื่อนี่ยากและราศีพฤษภจะบอกว่าอาชีพที่เหมาะคุณมีความเชื่อมี mindset ที่ดีถ้าแกร่งแล้วเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะว่าจะแกร่ง เพราะว่าบางคนก็อาจจะมีความเชื่อผิดๆมาตั้งแต่เกิดแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีความเชื่อที่แกร่งมาเช่นสมมติคุณเกิดในตระกูลเศรษฐีเขาต้องปลูกฝังคุณด้วยความเชื่อที่ แกร่งในด้านเงินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจึงบอกว่า อาชีพที่เหมาะ คุณได้รับการศึกษาสูงๆคุณได้รับการปลูกฝังที่ดีคุณและอย่างหนึ่งคือใฝ่หาในเรื่องการศึกษาด้วย พอเวลาที่คุณโตขึ้นมาคุณก็อาจจะ อาชีพที่เหมาะ ด้านการเงินโบรกเกอร์พวกทำฟาร์มพวกเกี่ยวกับอาชีพมั่งคั่งร่ำรวยทั้งหลายพวกเกี่ยวกับการธนาคารพวกอะไรพวกเนี้ยพวกอาชีพที่มันแบบว่าต้องกุมเงินจำนวนมากและยังหมายถึงที่ดินอสังหาหมายถึงพวกเกี่ยวกับดูแลเงินจำนวนเยอะๆอะไรพวกนี้เกี่ยวกับการบริหารการเงิน รู้เรื่องเกี่ยวกับการเงินเยอะบางทีไปรู้ความลับการเงินอะไรต่างๆและตัวเองก็มีเงินด้วยมากแต่ข้อเสีย ผมพูดข้อเสียนะ คิดเยอะคิดมาก แล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีความคิดเปิดกว้างในเชิงแบบ อ่อนๆอะไรเงี้ยบางทีคนก็จะเกลียดเอาได้ง่ายๆแต่ผมจะบอกว่า มันก็มีกลุ่มคนบางคนที่เกลียดราศีพฤษภแต่ในกรณีเดียวกันก็มีคนรัก รักอะไรหมายถึงว่าราศีพฤษภบางทีถ้าใจดีผมจะบอกว่าบางทีก็ทุ่มนะทุ่มในกรณีนี้หมายถึงว่าเพราะราศีพฤษภเป็นราศีที่มีความโรแมนติกสุนทรีในเชิงศิลปะเหมือนกันถ้าผู้ชายบางคน ทุ่มให้กับ งานศิลปะบางทีก็พระเครื่องบางทีก็เรื่องของความโรแมนติกบางทีก็ในเรื่องของ งานศิลปะพวกโมนาลิซาพวก งานเก่าๆพวกปิกัสโซอะไรพวกเนี้ยพวกแบบว่างานผลงานศิลปะเก่าๆก็จะเป็นคนที่มีความชื่นชอบอะไรพวกนี้แต่บางทีถ้าเกิดชื่นชอบในศิลปะมากเกินไปเรื่องของลูกเมียก็จะไม่สนเหมือนกันก็คือทุ่มแต่ศิลปะอะไรอย่างนี้นี่คือข้อเสียแต่ว่าในกรณีเดียวกันถ้าเขารักเมีย ในกรณีถ้าเขามีเมียมีสามีมีอะไรต่างๆเขาจะเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่ก็คือมีความรักแต่จะไม่ชอบแสดงออกจะชอบแสดงออกในรูปแบบหนึ่งที่ลูกเมียก็ยังไม่เข้าใจไม่ค่อยรู้นี่คือลักษณะราศีพฤษภแต่ผมจะบอกว่าราศีพฤษภส่วนมากถ้าไม่รวยทองไม่รวยเงินไม่รวยสินทรัพย์ก็รวยที่ดิน ไม่รวยอะไรก็ต้องรวยสักอย่างหรือต้องรวยผลงานศิลปะแต่บางคนรวยบางคนสำหรับราศีพฤษภคือรวยในสิ่งที่ คนอื่นเขาไม่คิดว่าจะมีค่า จะมีค่าอีกทีนึงก็ผ่านไป10ปี20ปีหรือว่าผ่านไป จนกว่าเขาจะตาย อันนี้ขอพูดตรงๆนะก็คือราศีพฤษภจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ยังไงราศีพฤษภก็มีสินทรัพย์อยู่ดีไม่มีเงินก็สินทรัพย์อะไรต่างๆเพราะเขาเป็นคนที่มองกันไกลราศีพฤษภแต่ข้อเสียคือมองโลกในแง่ร้ายนี่ผมพูดเต็มที่เลยนะอาชีพก็บอกไปแล้วอะไรก็บอกไปแล้วนะครับผมแล้วมาดูดวงพื้นดวงดีกว่าไอ้ดูดวง5เดือนที่ผ่านมาก่อนถึงเดือน อะไรนะพฤศจิกาผมไม่รู้ว่าพฤศจิกาคม <laughs> พฤศจิกาคมพฤศจิกายนนะเหมือนใครบางคน <laughs> พูดแบบนี้ จะบอกว่า ก่อนเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ราศีพฤษภเนี่ย มักจะได้โชค มักจะได้เงินคิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทอง มีโอกาสในเรื่องของการเงินการทอง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เด็กเดี๋ยวผมอธิบายบางอย่างว่าเป็นไพ่เด็กที่คิดในเรื่องการเงินการทองมาตั้งแต่ยังเด็กขยันทำมาหาเงินเป็นคนคิดในเรื่องของตัวเลขเป็นคนคิดในเรื่องของเงินทองผมจึงบอกนะไพ่ใบนี้คือ มันเป็นไพ่ประจำตัวราศีพฤษภเลยเพราะว่าคิดอะไรก็เก็บเล็กผสมน้อยคิดในเรื่องการเงินการทองหมดจะบอกว่าก่อนที่จะถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ถึงเงิน บางทีคุณอาจจะคิดเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอะไรหรือว่ามีไอเดียในเรื่องธุรกิจอะไรบางอย่าง ที่มันเกิดเงินได้ ได้เงิน ได้ทองแบบ คุณจะได้เงินอ่ะพูดง่ายๆอย่างเงี้ยอย่างหนึ่งคือไพ่นี้เป็นไพ่ของที่บางทีคุณอาจจะได้โชคจากเด็กก็ได้ โชคจากเด็กเด็กนำเงินมาให้ และบางทีไพ่นี้หมายถึงราศีพฤษภจริงๆด้วย มันหมายถึงราศีพฤษภอาจจะได้โอกาสดีๆจากใครสักคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วรับเงินก็คือหมายถึงว่าเป็นเด็กสมมติว่าคุณเป็นเด็กนะ เด็กในที่นี้เป็นคนอายุ20ถึง30หรือเล็กกว่านั้น ราศีพฤษภแบบนี้ก็จะได้เงินจากผู้ใหญ่หรือได้โอกาสดีๆได้ลู่ทางทางธุรกิจได้อะไรต่างๆเป็นไพ่ที่ดีในช่วงก่อนเดือน ได้เลยนะก่อนเดือนพฤศจิกายน ถ้ามาดูไพ่ใบที่2เดือนพฤศจิกายนไม่ว่าพูดอะไรต่างๆทำอะไรต่างๆรอคอยอะไรต่างๆ ดี ผมจะบอกว่าคุณอยากไปต่างประเทศไหมถ้าคุณอยากไปต่างประเทศ รอการเปลี่ยนแปลงรอเซ็นเอกสารหรือว่ารออนุมัติอะไรบางอย่างมีสิทธิ์ผ่านฉลุย แต่ว่าก็ต้องรออยู่ผู้ใหญ่เบื้องบนอาจจะต้องรอผู้ใหญ่เบื้องบน แล้วไพ่ใบนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงผมจะบอกว่า ตอนเนี้ย ผมจะพูดเลยนะ ว่าการเงินโลกมีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องมาก ตอน คุณลองดูแต่ก่อนใช้เงินกระดาษ ตอนนี้ เริ่มมีคน mobile banking เริ่มมี mobile banking แต่จะบอกว่าตอนนี้เงินอะไรต่างๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนามาเรื่อยๆมันก็ไม่ค่อยมั่นคงแล้วจะบอกว่าเงินเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบหลายอย่างมากเลยแล้วต่อไปคนน่ะ ก็จะถือสินทรัพย์ อันนี้ผมพูดคร่าวๆนี้พอ จะบอกว่าโลกทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วไพ่ใบนี้หมายถึงอะไร ลงทุนในหุ้นลงทุนใน อะไรนะ ผมจะอธิบายบางอย่างว่าเอาเงินไป กระจายเงินจะใช่กระจายเงินการลงทุนไพ่นี้หมายถึงว่า ไม่นิ่งสถานะ เดี๋ยวผมพูดแล้วนะว่าราศีพฤษภหมายถึงการเงินโลก การเงินโลกไพ่ใบนี้ไม่ใช่ทำนายแต่ราศีพฤษภเฉพาะบุคคลแต่ยังหมายถึงการทำนาย เรื่องเกี่ยวกับการเงินโลกได้ด้วยว่ามันไม่นิ่งช่วงนี้ไม่นิ่งเหมือนอะไรที่ มัน กระเฉาะไปกระเฉาะมา ในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะบอกว่ามันหมายถึงการปั่นการละเลงการที่ หลอกล่อไปหลอกล่อมาก็ได้แต่คุณดูว่ามันจุ่มน้ำบางเท้าจุ่มน้ำก็คือบางคนเนี่ยมันไม่แน่นอน มันหมายถึงว่ามันต้องมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ย คิดอยากจะทำอะไรบางอย่างแล้วก็เอาเท้าจุ่มน้ำ จุ่มน้ำนี่หมายถึงการลังเลนะบอกว่าจะทำดีไหมถ้าแผนการนี้แหย่เท้าลงน้ำไปจะรอดไหมจะว่า เขากำลังตัดสินใจอยู่แต่ถ้าเกิดตัดสินใจได้เมื่อไหร่ปุ๊บเอาเท้าลงน้ำปุ๊บแล้วน้ำไหลไป ขึ้นกลายเป็นมงกุฎ เนี่ยแหละ ถามว่าราศีพฤษภอันนี้ผมไม่ทายโลกนะไม่ทายเมืองนะ ทายว่าราศีพฤษภการคิดที่เขากำลังจะคิดเล็งถึงเกี่ยวกับการปั่นหุ้น ไอ้ผมไม่พูดนะคือการปั่นอะไรบางอย่างหรือว่าการที่เขาจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย จะประสบผลสำเร็จ หรือว่าการอนุมัติจากผู้ใหญ่หรือว่าอะไรต่างๆหรือบางทีอยากทำเป้าหมายอยากซื้อที่ดินอยากอะไรบางอย่างแต่มันจะเป็นการที่ไม่นิ่งนะผมใช้คำนี้การที่ซื้อๆขายๆก็ได้อะไรบางอย่าง จะทำสำเร็จ ต่อไปมาดูถัดจากเดือนพฤศจิกายนว่าเป็นอย่างไร ไม่นิ่งครับ ใบนี้ใบที่ผมจับใบที่2นี่มันคือไม่นิ่งแต่ใบที่3คือบางทีสภาวะที่คุณไม่แน่นอนไม่มั่นคงเนี่ยแก้ไขได้ใบเดียวเท่านั้นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใหญ่ ถามว่าในสถานการณ์ที่ไม่นิ่ง อย่าลืมว่าราศีพฤษภตรงกับดวงการเงินโลก และผมจะบอกว่าดวงการเมืองโลกดวงโลก พูดตรงๆก็คือประเทศด้วยแหละ ประเทศและมันเน้นถึงประเทศไทย อันนี้ผมพูดมากไปแล้ว ผมไม่พูด คือ Hierophant ใบที่3คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันหมายถึงว่าคุณไม่ต้องกังวลอะไรถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมือง หรือจะเป็น ผู้ใหญ่ ที่คุณเคารพศรัทธา มันรวมได้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นคุณนับถืออะไรอยู่อ่ะ จะเป็นเจ้าแม่กวนอิม จะเป็น ผมไม่พูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะพยายามไม่กล่าวเรื่องนี้ จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำใจประจำกาย ไม่ว่าภยันอันตรายจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ หรืออะไรต่างๆ คุณจะอยู่รอดได้ คุณจะอยู่รอดได้ แล้วอย่างหนึ่งคือจะคุ้มครองคุณได้ แล้วบางทีท่านในพูดถึงในเรื่องของโลกแห่งความจริงเลยคือ คุณมีปัญหาอะไร คุณเครียด คุณกังวลอะไร คุณต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และอย่างหนึ่งคือคุณตั้งเป้าหมายแล้วอยากทำอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณเนี่ยรอดพ้นแล้วก็สำเร็จในที่สุด จบเลย3ใบเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือได้ทุกอย่างนะครับผม และมันหมายถึงการสร้างบุญการปรึกษาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ พูดง่ายนะ ไม่ว่าคุณจะเจออันตรายเท่าไหร่ มันจะมีผู้ใหญ่มาช่วย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเองนะครับผมสำหรับคนที่เคารพบูชานะสำหรับคนที่ศรัทธานะครับผม จบไปแล้วใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ไลน์ดีใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ ทางออนไลน์นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ดีธารัช256ข้างล่างนะครับผม จะเป็น Line OA Line OA เป็นช่องทางสำรองก็ Line หลักเป็นธารัช256 Line OA เป็นลิงก์นะครับผมก็ ดูสดๆทางโทรไลน์ถ้าใครที่ไม่ต้องการดูสดๆทางโทรไลน์ครับผมก็อัดเสียงส่งไปให้ผมพิมพ์ส่งไปก็ได้ แต่ว่าคุณจะเสียสิทธิ์ในการมาดูกับผมทันที ก็ แล้วแต่นะครับผมว่าจะเอาสิทธิ์ในการดูกับผมหรือเปล่าแต่ว่าดูผ่านทางโทรไลน์ก็ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์มีอะไรมันมีข้อดีนะครับผมมีอะไรคุณ ก็ดูแบบ โทรถามผมได้ตรงๆตรงนั้นมีอะไรก็ คำถามยิงคำถามมา ส่งคำถามคุยกัน ตรงนั้นได้เลย มันดีกว่ามานั่งพิมพ์มานั่ง เสียงให้ผมส่งคลิปเสียงไปแล้วก็จบแค่นั้น นี่ก็คือ คุยผ่านทางโทรไลน์ได้เลย อันนี้ก็คือมันข้อดีนะครับผมให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวให้ผมเป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไป ใครที่อยากมาดูที่สำนักงานก็ ลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบ VIP ก็มาที่สำนักงานได้หรือจะเป็นแบบลายมือพี่ซีจังหวะที่1 ชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดา2แบบนะครับผม VIP กับแบบธรรมดาถ้าใครที่ต้องการมาที่สำนักงานดูแบบ VIP นะครับผม ก็สำนักงานก็มีหลายคนมาดูผมว่าไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีจาก ต่างประเทศอินโด หรือว่ามาจากจีนมาจากฮ่องกงไต้หวัน บางทีก็มาจากอเมริกามาดูกับผมนะครับผมก็หลายคนที่มีชีวิตร่ำรวยอยู่แล้วก็ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าหลายคนนะครับผมคนที่มีฐานะปานกลางธรรมดาหรือยังไงก็มาดูกับผมร่ำรวยอะไรไปหลายคนมากหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผม ผมจะบอกว่าการโค้ชทำไมผมถึงเรียกว่าการโค้ชเนี่ย ผมมีใบประกาศรับรองว่าผมเป็นโค้ชแบบถูกกฎหมายนะครับผมว่าไม่ใช่แบบว่ามาโค้ชซีซัวนะครับผมโค้ชที่มีชื่อเสียงระดับโลกคือแอนโทนี โรบินเนี่ย คือที่เขาโค้ชกันเนี่ยคือเขาโค้ชครั้งละล้านนะครับผมแต่ว่าก็มีโค้ชหลายคนในประเทศไทยก็โค้ชเนี่ยเขาก็มีชาร์จ10,000 20,000 100,000แต่ของผมโค้ชราคายุติธรรมก็โค้ชได้ผลนะครับผมก็ แล้วแต่คนเขาจะคิดกันนะครับว่าโค้ชเท่าไหร่แต่ผมคิดราคายุติธรรมครับผม แต่ว่าก็เป็นราคาที่เอื้อมถึงนะครับผมใครที่งานมาโค้ชกับผมดูลายมือให้ซีบวกกับการโค้ชไปด้วยหรือว่าที่สำนักงานหรือยังไงก็มาหาผมได้นะครับ ใครยังไงเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อมาคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งมาเรื่อยๆก็ฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ